สาธุ
โชกุน
โชกุนดูพ่อ ดูดูเต่าดูเต่าพ่อดูเต่าโอ้
วันนี้มาปล่อยเต่านะครับ พา Champion-Chogun มาปล่อยเต่าครับสี่ตัวเลย
สาธุทั้งสี่ตัวสี่ตัวเลยตัวเล็กๆนี่
กี่ตัวนี่
โอ้ยทรัพยากรของชาติเลยนะเนี่ย ยิ้มให้พ่อหน่อย
ดูเต่าดูเต่าดูเต่า
เต่า อาแชมป์มาดูเต่าสิลูก
มาปล่อยที่บึงหนองคายที่เดิมนะครับที่บ้านบึงหนองคาย
<laughs> อย่าชี้ลงนะ ดูดูพ่อดูดูลูกชี้ลง น้องโชว์อย่าชี้ลงนะ เต่าเรียกเต่าชี้ เต่า